สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมยิ่งกินยิ่งได้ลุ้นนะครับ กับบริษัท The TheiConGroup ครับ ที่เราแจกรางวัลรวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท และรางวัลที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ Mercedes-Benz A-Class ครับ และนี่คือการจับรางวัลครั้งแรกของเรา โดยที่เราจะไลฟ์สดในเพจ Facebook ของบริษัทของเรานะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย เปลี่ยนฮะตรงนี้ฮะเปลี่ยนฮะนี่ตรงนี้ดีกว่าให้ไว้นี้ <laughs> คนตัดด่ากูแน่ๆ นี่ผมมา run through ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมี Big Boss พอลมานะครับรวมไปถึง Boss ปีเตอร์ด้วยนะครับเราก็มา run ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วนี่ดูชิ้นส่วนของเราฮะนี่แค่เดือนแรกเท่านั้น และเราจะจับรางวัลใหญ่ของเราในเดือนธันวาคมนะครับแต่วันนี้ถือว่าเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเลยในเพจเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงการไลฟ์ครั้งนี้ก็ฝากแชร์เอาไว้ด้วยนะจ๊ะไปซ้อมก่อนดีกว่า
ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาจับรางวัลใหญ่ ซึ่งมาจับรางวัลใหญ่อะเราก็จะเป็นระหว่างรอพี่พอมา
นี่คือแคมเปญครั้งแรกครับที่เราจะคืนกำไรให้กับผู้บริโภค ทุกๆผลิตภัณฑ์ของบริษัท TheiConGroup นะครับในแคมเปญยิ่งกินยิ่งได้ลุ้นนั่นเองครับ
ครับขอเชิญพบกับบิ๊กบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุล
หนึ่งรางวัลครับ ลองดูสิ ได้แล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแคมเปญยิ่งกินยิ่งได้ลุ้นนะครับของบริษัท TheiConGroup ในการไลฟ์สดครั้งแรกครับในเพจของบริษัทเองผ่านไปได้ด้วยดีครับเดี๋ยวเดือนหน้าใครจะเป็นผู้โชคดีอีกนะครับอย่าลืมนะครับในทุกๆชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท TheiConGroup เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคุณนะครับแล้วส่งมาตามนี้ครับ และหวังว่าคลิปหน้าผมจะได้ประกาศชื่อคุณเป็นผู้โชคดีนะครับ อะไรของคุณเนี่ย คัด เลอะเทอะเสียเวลา